คือบอกสวัสดีค่ะ
ยังว่าสวัสดีพี่น้องเลย สวัสดีค่ะ อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ดิฉันร้านตำรวจเอกธิติยาสิรินนท์ค่ะ
โอเค มาเฮ็ดหยังจ้าวันนี้
วันนี้เรามาเก็บฟักทองกันค่ะ
เบิ่งค่ะฟักทองคุณตำรวจเบิ่ง โอ้ยจะเป็นงามเอาจั่งใดวะจั่งเฮ็ดงามปานนี้
อันนี้ดิฉันก็ <laughs> คิดว่าไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าดิฉันไม่ได้ปลูก
เป็นผู้คุมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังทำการขนขึ้นรถแล้วนะคะ
อา
อันนี้คือสีเมืองศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์
รถค่ะ
นะคะ เบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ
นี่ไม่ใช่
เพิ่นเฮ็ดงามคือหน้าตาเพิ่นมากเลย
ค่ะสุดยอด
ระบบคำสั่งนะคะ
สุดยอดค่ะ
สุดยอดมากเลย
นี่ค่ะผู้ดูแลนะคะ
ค่ะผู้ดูแลนะคะ ทีมงานของเรานะคะ
เยี่ยมเลย
เบิ่งค่ะ อัน
แพลนไปรอบๆเลยค่ะ
แพนไปเบิ่งเบิ่งอันอิหยังเกาะ อันท่านสสของเรา
ใช่ค่ะ
อ่า ปีนี้เราลงเขตไหนเอ่ย
หัวเรือค่ะ หัวเรือ
หัวเรือนะคะ
ไม่ ไม่อันนี้ไม่ใช่ลงสสเขตหัวเรือนะ
<laughs>
แต่ว่าลงปลูกปลูกบะอือที่เขตหัวเรือแล้ว
ปลูกผัก ปลูกบักอือนะคะ ฟักทอง มื้อนี้ทีมงานทอดข้าวโพดเรามาเปลี่ยนเป็นอัน เปลี่ยนงานมาเป็น อันหักบักอือแล้วเด้อพี่น้อง
นั่นค่ะ บอสใหญ่นะคะ
บอสใหญ่นะคะ โดเรมอนเราดูคลี่ไปนะคะ อันเบิ่งพุ่นนะคะตาหากระเป๋านี่ อ่า
คันนี้บ่หลายดอกหาตัน
คันนี้ห้าตันนะคะพี่น้อง ดู
บ่
คือว่า
ออกไหมออกไหม
นั่นล่ะไพเราะ
ออกไหม
หาหกหมื่นก็ว่ากันไป
อ๋อขนขึ้นรถแล้วจะว่าได้เสียนเหมือนเดิม
เบิ่งค่ะคุณพ่อเจ้าของ อันฟักทองเพิ่น ทีมงานคุณภาพ อืม
คันก็มืดสองคันก็มืดสี่คันก็มืด มืดแบบสม่ำเสมอ งานมืดมาตรฐาน
ดูค่ะเพื่อนๆ ทีมงานคุณภาพ
ลากไก่เด้อลากไก่ไว้เด้อนี่นี่กล้องหน้ากล้องหลังนี่
กล้องหน้ากล้องหลัง <laughs> อ้าว
มันมันลวงมันลวงมันบ่ได้จับจับจังหวะ
นี่เพื่อนๆเราก็จะได้จากลากันไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เฮาอยู่พิกัดอยู่ที่ บ้านหนองยางนะคะ
พวกคุณ สองโลเด้อ
บ้านหนองยางตำบลหัวเรือ
ปลาตัวใหญ่ไรบ่
จากลากันไปค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า
มันไปก่อเหี่ยวไผ่บ่เนาะ บ่